สาธุ สาธุ ข้าเติมยอมือสาใส่เก้าวาดนอบแก้วใหญ่สามอง สาธุ ยื่นร่วมปองคอนลาย คุณหลวงพร้อมเจ้านายนั่งยายกั๋นนี้ วันนี้หากวันดี ตี้ที่มีใจยาโสภางามอาจ ผ้ากาดแหนกล่าวแจ้ง วันนี้หากดี วันต่างขี่เบาไก่ตูดคอป้อนกาดไก่เมือง วันนี้รุ่งเรืองบานสถาน จิงตุงนี้วิ่งคานหรือบานใสแจ้ง วันเตียงยอกุลเจ้าฟ้าหลวงมีนามไว้ Mahakhanan เจ้าใหญ่ รูปปั้นตอนตานไทย ทัปนายื่นไว้ บ้านเมืองใดจุ่มยัน ป้อนเพแขนจื่นสู้ตุกก็เจออยู่ตุงจิง บ้านนอกในเวงเหมือนกั๋น กึ๊ดหันแล้วยังกุน Mahakhanan เจ้า จุ่มหลายเผ่าหญิงจาย ลุงหลายมีมานัก สังฆาเจ้าใหญ่ ป้อบ้านแม่เมืองผำใด กึ๊ดฮู้ส่วนกุน จึงได้หนุนเตียงสร้างต่างไว้รูปใหญ่ตอนคาน รูป Mahakhanan เจ้าฟ้ายื่นยอตานเป๋นก๋าน ถวายสารยกยอกุน Mahakhanan ข้า จิมเมื่อยามอ่อนเมืองขึ้นเฮายามนั้น เจ้า Mahakhanan อุปปึง มีเรื่องราวกล่าวแจ้งจังใดว่าไป กำใหญ่ไขกล่าวหื้อปี้น้องตุกหมู่หลายคือ เจ้า Mahakhanan นี้ดูเนอกอดจา เป๋นเจ้าฟ้ายามอ่อนตี้เมืองขึ้นข้า ป้อเจ้าจื่อนามาเจ้าฟ้าหลวงมียามนั้น เจ้าเมืองสามเป๋นป้อ ยามเมื่อตอนหน่อเจ้าเกิดแต่ 1143 ตูนั้นข้า องเจ้าเกิดมา ลุ่มลาปอกหอบอุ้มมามเล้งเจ้าใหญ่สูงมา พากอดจือนามาเข้าจาเจ้าดวงแสงดูนาจืองามสมนา เจ้าก็ใหญ่ขึ้นมาหลายปีเต็มตันแล้วเอาตอนเข้าโบสถ์ก็โลดได้จื่อแต่เจ้ามหานามว่าอันเขาร้องสืบมา เรียนทำนาหากได้หมอแค้มเต็มหลีกพยาไว้ มือวันพำเรียนไปจอบทรองปิตกาวีในกองหากปอจอบสิ่ง ไผก็ติ่งยินอามอันพยาไว้เจ้านั้นเบาหันไผอิงเบามีไผติ่งเตหากเหมือนตานเจ้าในก็เบามี เจ้ามหาขนานจือยังมีกอดไข่ในยามนั้นตานเป็นนักผาดจลาดโมเตียงเตียมกำแคมนิยายธรรม ยามนั้นหากมีมาเมืองขึ้นเราคานั้นมีศึกหลายหมู่เข้ามาหิมลู่จักเมืองขึ้นไข่ใดเข้าห่างหมู่มา เจ้ามหานามนั้นดูนาก็ปองวางไว้แล้วพาลึงศึกถากลองจากวัดกว่าแล้วกำเอาดาบแก้วข้าศึกหรือฟัน ยันยันกันต่อหน้าดาบมอกสินาดปืนยึงหึงหนาปอมีหลายปีหลายศึกซ้ำมากวีมันไทยหลายนา ยามนั้นว่ามีมาศึกลุงเมืองไทยซ้ำมาตึกคำราบกันว่าเขาผาเปเอาตอนปีเจ้าลองไตเขตไทย จิงแสนไก่ตีหันอยู่ยังเจ้าปีกองไต มหาขนานเจ้าเบาได้ไปกับเขาเมืองคืนนี้เศร้านอนรักษาเมืองข้า ย้อนกึดว่ากันไปเมืองไก่ตั้งไตปุ่นกูคือหายกว่าเป็นหือก็ว่าข้าตอนน้องเบาไป ยังอยู่ในเมืองตึกกันปันสาวสาวหลายปีกับมานตอนตานเจ้าเบาเป หลุดห่างเข่งไว้ไปถวายเจ้ามานา อ้างว่าจากล่าวฮือเจ้าฟ้าซ้ำปอกปันขึ้น อับเมืองยืนตานมา Mahakhanan ฮือเป็นเจ้าฟ้าจิงคานตีเมืองขึ้นคา เจ้าก็ปอกขึ้นมาปกป้องเมืองคานั้นจะรื่นการกุงจอตุงปักหลีบคางตางกว้างรุ่งเรือง บ้านเมืองสุขมนสุขานั้นยินมนสุดที่บ้านเมืองพำดูดีสุขลายจิมยิ่งแล่ตั้งใจน้อมสามือไว้ เจ้าใหญ่ราชา Mahakhanan ราชานั้นเมเมืองหลายอย่างตาบเต้าพาการมีเตียงสร้างวิ่งกว้างจอดจี คือวิ่งคูดเขฮือรองลึกคึกขามเสียอนล้อนว่าถ้ามีศึกซื้อมาตึกนั้นดูนึกขามยันเขาได้แลนา ฟังราสารมาดคาธานีจังเหล่าใครไป ยามมือบานเมืองสุขใจ ภายนอกและภายใน หมุนงันสันสู่ เจ้าฟ้าอยู่ในธรรมกำสินคำไว้นอบบ้านเมืองสุขมากเจ้า Mahakhanan หากใดเมเต็มเตียงธรรม มหาเวสันกล่าวฮือเตียงคับกับกายกันไป ติดฟังมูลวอนใหญ่หูใจ Mahakhanan ขยายไว้ยามอ่อนแต่ปี1,172ตุกขา6 ปีว่าเตรียมไปกันถึงในคานั้น1,178ตูเลี้ยวจอดเจ้าไข่ตานตอดไว้ในศาสนายืนไว้ได้ตานติดธรรม มหาเวสันขีดเตรียมตานเลี้ยวร้อยกับหากหันมี ตอนกาลาปึกหากดูดีทะวายร้อยตอนขับยังยายสัมปายหอทำเทียง ร้อยหลังเตียงยอตานเป็นการบุญวันนั้นสัมปายปาพุทธารูปร้อยสาวองศาหูใบลายนักเคืองตาล จำบานสาใส่เกาหยาดน้ำยกยืนไม้ตาลเจ้ามหาขนานเป็นเก้ายืนยอตาลสาสาปัน184ตัวนั้นดูนาว่ามีเป็นอีแลนา ฟังราสารมาดคาอ่านนับคำสืบปันฟัง กุณเจ้ามหาขนานพำยังมีลุงลายเบาจางจาเล่บรรยายจอดจีปัน ใด เจ้าฟ้าใหญ่ราชา มหาขนานมียามนั้นใจหัดหันมากศึกเมืองหลายมากกาเจ้าฟ้าขามฟัน ยังมีหันตานใดหมายไว้ศึกใหญ่เพียวมา ศึกไทยหากมีนาเขาลายอายุที่ยาพร้อมยังยายละปุนละกอนหันปาเทียง เขาเตียงมาฟันอ่อนกันมาคานั้นหลายตับเมืองใหญ่เมืองขึ้นเขาจามใดปองยาไข่เอา องเราตอนตานเจ้ามหาขนานนั้นห่างหมู่ซึกไป รอบภาพเจ้าไตเขาตายยินเสียงร้องวายวายเลียนตายขึ้นบ้าน การปอกขึ้นไปเบาเลี้ยวดูเทียงซ้ำกูตายไว้กว่าล่าเครื่องเขากุมกว่านี้ตายปอกเต่าไปเย้าเบามา เมียนปีจาก่าวฮือเขียนไว้ปัน214จามา เจ้ามหาขนานนั้นดูนากวดจาเกียรติเคเมืองป้อนไผ่มาว่ามีเป็น อี บ้านเมืองติ่งตีคาสุขใจในยามนั้นเจ้าเมืองยินมูลเสียงกองนั้นรวนร้องกินตานอยู่สร้างเมืองกว้างจึนบาน เจ้ามหาขานานตานเจ้าอายุเท่าแก่ตามธรรม76 ปีพำตึงมาถึงแพ้ว44 ปีแล้วดูนานั่งเมืองมาคา ปัน219ตูพำตึงมาองตอนบุญเจ้าฟ้าสร้างบุญมือเกิดจันฟ้าเมืองเลือดลำสวรรค์โลกลาจันฟ้าเลนา ฐานีพำตึงมาปัน382ตัวยามคานีมีใจไข่ตุงต่างผู้ก็มีใจคุงใดยังกุนตานมา รวมปากับแห่งอันสังฆาตึงหมู่สถาหลายสำนานาปองเป็นพร้อมกันแลเรนดารูปมหาขนานปัน ไว้หันเป็นอนุสารานีว่ามีมากับขึ้นเมืองเรานี้ระนึกถึงตานการตีใดจ่อยกำศาสนาเตียงสร้างเมืองกว้างรุ่งเรือง เจ้าเมืองสุขมนสู่มากนักย้อนเปือตอนทำบันนี้ทาปนาพำวางต่ำจำไม้พร้อมกันเนื้อยิ่งใจรักกันไปขา คือกึดว่าบ้านเมืองเป็นของเราตุกก็สามัคคีกันเด อย่าแตกเพเนื้อขายิ่งใจตุกเจอ รักกันมืออย่าได้แตกย้ายพิษเพียกกันนา ขึ้นไตลือดอยป่าลงลายรักกันเนื้อยิ่งใจอย่าผิดกันขา ไว้ใจว่าบ้านเมืองเป็นของเราตุกก็จนกันรักกว่าฉันได้จักเจริญกว่านาปองกึดต่อนา วันตาสาขาไว้ยอบยั้งกำมาดก่อนกำพิษเพียกตันใดลายนำสาธุเลวางกำขมาปันคาผ่องเลบุญเฮย